นี่ล่ะชีวิตอยู่บ้านเรา มีหยังก็พากันกินไป เก็บผักเก็บหญ้าริมรั้วริมสวนมาประกอบอาหาร ใช้ชีวิตในความพอเพียง ตามพ่อตามแม่ที่เพิ่นสอนมา มีหยังก็พากันเฮ็ดกินไป ตามท้องไร่ท้องนาก็มีให้กิน ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับกับครูสาวบ่าวทหาร มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวอีสาน แต่ก็บ่รู้ว่าทางภาคอื่นจะเฮ็ดคือกันหรือเปล่าเด้อครับ จะเป็นแกงอ่อมเขียดครับ เขียดอีโม่เนาะ หลังจากที่ผมไปไต่มาเมื่อคืนนั่นล่ะ ก็ได้มาหลายเติบครับ ก็พอได้เฮ็ดกินกัน ปกติเมนูแบบนี้นะครับ ส่วนมากพ่อกับแม่เพิ่นจะเป็นคนเฮ็ดเดะ แต่มื้อนี้เพิ่นไปนอนอยู่นาครับ นอนเฝ้านา ท่ารถเกี่ยวข้าวว่าซั้นเถาะ มื้อนี้เขาจะเข้ามา ผมก็เลยขอจัดเมนูนี้นะครับไปสู่เลากิน ผมกับพัชรีนะครับก็จะแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดนะครับ พัชรีนี่จะให้เพิ่นไปเก็บผัก ส่วนผมนะครับจะมาตำเครื่องแกงท่านะครับ ผักเพิ่นก็ได้มาหลายอย่างนะครับ มีทั้งดอกบักอื้อนะครับ ดอกแค ผักไทว่าซั้น เก็บมาบักหลายเลย ได้แล้วเพิ่นก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับ ทีละดอกทีละดอกแบบประณีตคักครับ บ่ว่าฝุ่นบ่หยังอยู่แถวบ้านมันก็สิหลายแหน่ ระหว่างรอเพิ่นหั่นผักนี่ครับ ผมก็สินึ่งเห็ดไปนำเด้อครับ อันนี้ได้เห็ดมาหลายเติบคือกัน พอดีน้องเพิ่นเอามาฝากนะครับ ก็เลยล้างแล้วก็สินึ่งไว้นะครับ นึ่งให้สุกสุกคักคักนะครับ ก็สิเก็บเข้าตู้ไว้ก่อนเอาไว้เฮ็ดกินมื้อหลัง พอเฮ็ดหยังแล้วเบิดทุกอย่างแล้ว ทีนี้มันก็เป็นหน้าที่ของผมครับที่ต้องเป็นคนปรุงอาหารเนาะ อันนี้นะครับผมจะเอาเครื่องแกงนะครับเทลงหม้อก่อนเนาะ จะเอาไปคั่วนะครับ ก็จะเทลงเลยครับ ขูดดังโคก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 เลย โอ้ย เสียงขูดโคกว่าซั้น ไปคั่วแล้วกลิ่นมันจะหอมขึ้นนะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนี่ก็สำคัญคือกันเดะครับพี่น้อง คันคนบ่เฮ็ดนี่ก็กับข้าวบ่แซ่บเพิ่นว่า แม่นบ่ครับ นี่ครับเทน้ำล้างครกใส่นี่ครับ ขูดออกโคกโคกคือเก่า ก็บ่รู้ว่านะครับทางบ้านอื่นจะเฮ็ดคือกันนำผมหรือเปล่านะครับ แต่ทางนี้ผมจะเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ผมจะเอาเขียดนะครับที่เราฟักแล้วเนาะ ไปคั่วนำกันกับเครื่องแกงซะก่อนนะครับ โดยที่ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่ได้ต้มน้ำเดือดเดือดนั่นนะ คั่วไปให้จนสุกจนหอมขึ้นมานะครับ หอมห่วยห่วย เครื่องแกงนี่นะครับสิเข้าเนื้อกันนำเนื้อเขียดเลยเดะครับพี่น้อง จะหอมใส่กันว่าซั้นเถาะ พอเบิ่งแล้วสุกได้ที่นะครับ ผมก็จะมาปรุงครับ ผมก็สิใส่น้ำปลาร้ากวดก่อนนะครับนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยพ่อใหญ่ซูน้ำปลานะครับ สามอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ปรุงรสตามใจชอบเราเลยเด้อพี่น้องเด้อ มักหลายก็ใส่หลายครับ มักน้อยก็ใส่น้อยครับ แต่สำหรับผมน่ะก็สิมักหลายแหน่อยู่ครับ ก็เลยใส่หลายไปนิดหน่อย <laughs> ยังมีหลายนิดหน่อยเพราะว่า จากนั้นเราก็จะมาคนนะครับ คนให้เครื่องแกงนะครับที่เราปรุงลงไปมันเข้าเครื่องกันนะนะ กับเครื่องตัวนี้ นี่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งอีหลีเลยครับ ก็คือนี่ครับผมกำลังย่างไปเอา เป็นปลาแดกนะครับที่พ่อกับแม่เลาเฮ็ดเองนะครับ พวกปลาขอนพวกอิหยังที่เลาหามาได้นั่นล่ะ หลังจากเหลือกินแล้วเลาก็มาเฮ็ดปลาแดกไว้ครับ ตัวนี้เราจะเอามาไว้ใส่สำหรับเป็นการแกงนะครับ กลิ่นนะครับความหอมนี่มันจะมีเอกลักษณ์ของนัวนัวของในตัวของมันเองนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญนะครับก็เป็นปลาแดกที่เพิ่นเฮ็ดเองนะครับ โอ้ย นี่ก็ นี่ผมก็มักแหน่อยู่เดะครับ ชิมเบิ่งก่อนอันดับแรกนะ บ่รู้ว่ารสชาติมันจะเค็มปานใด ย้านใส่หลายมันจะนัวเลิกเกินไปอะเนาะ ก็ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ ผมเบิ่งแล้วว่าใส่จักประมาณ อ่า ทัพพีหนึ่งนี่ครับกำลังพอดี เพราะว่ารสชาติในการปรุงเทื่อแรกผมก็ว่าโอเคแล้วครับ แต่ก็ขาดอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นปลาแดกครับ กลิ่นปลาแดกแกงบ้านเรา ก็เลยต้องขอใส่แหน่นะครับ เพราะเพิ่มความหอมเข้าไป จากนั้นนะครับเราก็เอาผักที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะ พวกผักไส่ดอกบักเอย ผักต่างต่าง ดอกข่องดอกแคนะครับ เตรียมเอามาใส่นะครับ กะละมังหนึ่งคักคักเลยครับ ก็คือว่านะครับบ้านเรานะครับหลักหลักแล้วนะครับเขาก็กินผักเป็นหลักนะครับ เราก็ต้องเน้นผักแหน่นะครับ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่นก็มักคือกันเดะครับนี่แบบนี้ มักผักหลายหลายนะครับ เบิ่งกันเอาเด้อครับจักหลายบ่หลายพู้นแหล้ว คนหาต่อนก็ยังจะบ่เห็นอยู่พู้น กำลังข้นขึ้นมานะครับอยู่ข้างล่างเนาะ ตอนแรกผมว่าจะบ่เติมถ่านครับ แต่ก็บ่เติมบ่ได้ครับ เบิ่งแล้วบ่สุกแท้แล้วถ่านมันอ่อนโพด ก็เลยต้องเติมไฟนะครับ เป่าลมใหม่ เห็นไฟแรงแรงขึ้นนะครับ อ่า แล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับเมนูแกงอ่อมนะครับ อันที่ขาดบ่ได้อีหลีเลยก็คืออันนี้ครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว นี่แม่เลาก็ตำเองนะครับ หอมห่วยห่วยนะครับ เป็นข้าวที่ตำเองพร้อมนะครับ สีเองนะครับอยู่นี่ กลิ่นนี่หอมไปฮอดสิบบ้านแปดบ้านพู้นล่ะ ผมก็ใส่เข้าไปสองทัพพีเต็มเต็มครับ ทีนี้นะครับเราก็รอให้ข้าวคั่วสุกจักหน่อยหนึ่งครับ ค่อยค่อยคนไปเรื่อยนะครับ มันก็จับตัวกันเป็นก้อนเนาะ คันบ่คน เมนูตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดนะครับสำหรับภาคอีสานเรา แต่สำหรับอันนี้คือสุดท้ายอีหลีครับ ให้กรรมการเพิ่นชิมนะครับว่าเพิ่นจะให้จักคะแนนนะครับ เทื่อแรกก็คือจั่งชิมแล้วบ่มั่นใจนะครับ มีชิมเทื่อสองแต่ก็กดนิ้วให้คือเก่า